ซันนะครับ เจ้าของอู่บอกว่าขึ้นสองร้อยได้นะครับ สบายเลยครับ เราก็เลยเอามาลองดูนะครับ
ทักทายและก็สวัสดีด้วยกันนะครับ ไปยังพี่น้อง หลายๆท่านนะครับ ทุกๆพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ และนี่คือทีมงานคู่สกุลดัมซิ่งนะฮะ
ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคู่สกุลดัมซิ่งปูนด่วนนะครับ วันนี้เราเอา S เจ็ดร้อย นะครับ มาย้ายแมคโคร เอส เค สองร้อย นะครับ Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ kobelco นะครับ มันทดลองหางนะครับว่า จะขึ้นรถแมคโครสองร้อยได้ไหมนะ เพิ่งจะเอาขึ้นครั้งแรกนะครับ เอาแมคโครสองร้อยขึ้นครั้งแรกเลยนะครับ วันนี้เราก็ปลดขาช้างลงแล้วนะครับเนี่ย ก็บันไดลงเรียบร้อยครับ ก็จะค่อยๆเดินขึ้น น้ำหนักรถเบาอยู่ที่ สองตันนะครับ สองตัน เดี๋ยวเราขึ้นแล้วเราก็จะไปชั่งดูนะครับ ว่ามันจะเกินไหมนะครับ นี่เป็นอูเดอะซันนะครับ เจ้าของอู่บอกว่าขึ้นสองร้อยได้นะครับ สบายเลยครับ เราก็เลยเอามาลองดูนะครับ เป็นขึ้นครั้งแรกเลยนะครับ ก็ขึ้นได้อยู่นะครับนี่ เหล็กเหล็กก็ค่อนข้างแข็งดีนะครับ ค่อนข้างแข็งอยู่ นี่สองเพลาหลังก็จะเป็นถุงลมนะครับ ถุงลมมันก็จะดีดขึ้นเองนะครับเวลา ถ้ารถเรา มันขึ้นไปจังหวะแรกมันจะต่ำนะครับแล้วมันก็จะดีดขึ้นให้มันเสมอกันกับตัวรถพอดีนะครับ เราไปดูด้านหลังนะเหลือเยอะไหมครับ ได้อีกครับ พอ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  โอเคครับ แต่มันกดหน้านิดนึงนะครับถ้าแบบนี้ ข้างหน้าเดินหนามาอีกนะ เดินหนามาทางนี้มันกดหนาครับโคตร พอพอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเบิ่งกัน เดี๋ยวยางเบิ่งก่อนเพราะหามันกดหนาพ่นนะอันนี้น่าจะพอดีแล้ววะ เมื่อกี้ถ้าเรามาอยู่ท้ายมันจะกดหน้านะ เรียบร้อยก็โอเคนะครับ เดี๋ยวบันไดขึ้นนะ เสียวบันไดขึ้น บันไดครับ
ปูมันอยู่ลงใจว่า
ฮะ ฮะ
ก่อนไม่ได้ว่า
อันไหน
ปูมันอยู่ได้ว่า
ใช่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นก่อนจังเอาลงบ่ เพราะเดี๋ยวบันไดขึ้นเมื่อก่อนแล้วจังเอานี่ลงนะ นะครับกด ขึ้นครับ ไงกุ๊บ เราก็จะถอดนะครับ